สวัสดีครับ วันนี้อยู่ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro นะฮะ สี่ประตูครับ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น Built-in นะครับ ออกแบบมาสำหรับ Mazda นะครับ บี ที ห้าสิบ โดยเฉพาะนะฮะ เราจะสังเกตได้เลยว่า Mazda บี ที ห้าสิบ เนี่ย เวลาเราออกแบบนะครับ กรอบวิทยุพร้อมกับเครื่องเล่นนะฮะ จะลากยาวนะฮะ เก็บขอบสวยงามไปเลยนะฮะ ขึ้นไปถึงข้างบนนะฮะ แล้วก็ดึงลงมาทางช่วงนี้ฮะ ตัวนี้เป็น เป็นกรอบนะที่ถูกออกแบบมาสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ โดยนะฮะ เฉพาะเลยนะครับตัวนี้ เราจะเห็นนะครับกรอบออกแบบ เข้าเบ้าพอดีเลยนะครับ โอเคครับ การเชื่อมต่อฟังก์ชันของตัวรถนะฮะ คือตัวนี้มีกล้องถอยนะฮะ แล้วก็กล้องบันทึกหน้า นี่ให้ดูกล้องถอยนะฮะ เข้าเกียร์ถอยนะ แสงจ้านิดนึงนะครับ โอเคนะฮะ หลังที่เราตัดกล้องถอยแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าตัวนี้มีกล้องบันทึกหน้าด้วยนะครับ เนี่ยกล้องบันทึกหน้าระบบ Android นะครับ เราให้ฟรีนะฮะในชุดนี้ฮะ กล้องบันทึกหน้าและพร้อมกล้องถอยนะฮะ กล้องบันทึกหน้าเรียกดูตรงนี้ฮะ ดึงลงมาฮะ เราจะเห็นแถบฮะ สีนี้ฮะ เนี่ยส้มๆกดลงไปได้เลยฮะ ก็จะขึ้นมารูปกล้องนะฮะ นี่ฮะ เป็นการแสดงผลผ่านหน้าจอ นะครับของเครื่องเล่นนะครับ โดยการยืมหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็กลับไปที่ Home ได้นะครับ เรียบร้อยนะฮะ กลับไปที่ Home ละ เราจะเห็นว่าหน้าจอฟีเจอร์ของเครื่องเล่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น แรมสอง รอม สามสิบสอง เวอร์ชันสิบ นะครับ ตัวใหม่แล้วสามารถแบ่ง แอปพลิเคชันได้ สอง หน้าจอนะฮะ แล้วทีครับ แอปพลิเคชันได้ สอง แอปใน หนึ่ง หน้าจอ เราเช็คได้นะครับ เนี่ยกดปุ่มสี่เหลี่ยมเราเช็คแอปได้เลยนะว่าเราเปิดอะไรอยู่บ้างนะครับ สามารถที่จะกด YouTube นะฮะ หรือว่ากดกึ่งกลางไว้นะครับ เลื่อนไป นะครับ พอถึงแล้วปล่อยนะฮะ โอเค ฝั่งนี้เราเล่น Google แล้วกันนะครับ นะฮะ
ผมเชื่อมั่นว่าทุกอย่างเป็นไปได้
ก็เล่นได้สอง แอปในหนึ่งหน้าจอนะครับ
ไม่ว่าจะยากแค่ไหน
สามารถที่จะปิดได้ด้วยนะฮะ
กรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิตเคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไป
นี่ฮะ ปิดฝั่งนี้ไปแล้วนะฮะเหลือแต่ เหลือแต่กู นี่ฮะ YouTube นะฮะ ก็ฝากช่องแต่งรถน้าแด่มไว้หน่อยนะครับ ผมมีคลิปอัปเดตทุกวันนะครับคลิปใหม่ๆนะครับ
โอเคครับผม หลังจากที่เราติดตั้งนะครับ
นี่ฮะ
เครื่องเสียงชุดโปรโมชั่นนะครับ สองสี่เก้าศูนย์ศูนย์ใน Toyota Vivo Cab นะครับ
โอเคเลยนะครับ ก็ครบ ครันครับสำหรับการใช้งานนะครับใน
พร้อมแล้วนะครับ
จอ Android ติดรถนะครับเป็นจอ
ที่จะทดสอบเสียงแล้วนะครับ
Android ตรงรุ่น Built-in แบบนี้นะครับ
อันนี้ครับ ติดตั้งชุดโปรโมชั่นนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ
ไม่ต้องดัดแปลงนะครับชุดสายไฟก็ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ
สินค้าเข้ามาแล้วนะครับติดตั้งวันนี้ได้รับนะครับ นี่ครับ switching นะครับเล่นที่บ้านเลยนะฮะตัวนี้ฮะ
ยังเพิ่มในส่วนของกล้องถอยนะฮะ
แสงเข้ากระบอกฟิลฮะ
ตอนนี้สามารถเบาเสียงได้นะครับผ่านหน้าจอได้เลยนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในระบบนะครับคันนี้ power สามตัวนะครับ
หรือข้างบนก็ได้นะฮะ ดึงลงมานะฮะ นี่ฮะ เสียงตรงนี้นะเราเบาได้นะครับ ปรับความสว่างได้ด้วยนะฮะ ทุกรูปแบบฮะ ตัวนี้ฮะ เป็น Android นะฮะ ซึ่งมีขีดความสามารถในการใช้งานครบครันเหมือนโทรศัพท์เลยนะครับ เชื่อมต่อเพียงสัญญาณนะครับ Hotspot เท่านั้นนะครับ อ่า นี่ครับ สามารถเร่งเสียงได้นะครับอาจจะเบาไปนะฮะ อันนี้ ปรับแสงได้ ปรับเสียงได้นะฮะตรงนี้เลย
คู่หน้านะครับ คือตัวนี้ฮะ
เดี๋ยวผมเบาแสงก่อนนะฮะ
เครื่องเล่นเดิม พรีแอม เจ็ดดาวนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จาก วี อาร์ Pro ฮะ สี่ Channel
โอเคนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ การติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับ Built-in ใน Mazda BT ห้าสิบ Pro นะฮะออกมางานเป็นแบบนี้นะฮะ อาจจะมีการปรับแสงบ่อยสักครั้งสักหน่อยนะฮะสำหรับรถ Mazda BT ห้าสิบ เนื่องจาก พื้นคอนโซลนะครับ แล้วก็โดยโดยรอบนะฮะจะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งการจับแสงหน้าจอกับการจับบรรยากาศรอบๆนะฮะซึ่งต้องมีการปรับตลอดเวลานะครับเลยทำให้แสงปรับเป็นขาวนะครับ เดี๋ยวปรับเป็นดำอยู่นั่นเองนะครับ โอเคนะฮะก็ฝากไว้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ